สไปเดอร์แมนถือได้ว่าเป็น iconic ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งเลยของจักรวาล Marvel และยังเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมตลอดกาลจากแฟนๆอีกด้วย ซึ่งอย่างที่หลายคนก็น่าจะทราบกันดีว่าสไปเดอร์แมนในจักรวาล Marvel ก็ไม่ได้มีเพียงแค่เวอร์ชันเดียวที่เป็นเวอร์ชันของจักรวาลหลัก เพราะว่านอกจากสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในจักรวาลหลักแล้ว นอกจากนี้แล้วในจักรวาล Marvel ก็ยังมีสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันของจักรวาลคู่ขนานอีกมากมาย ซึ่งภายในวันนี้นะครับผมก็จะนำพาทุกคนไปรู้จักกับสไปเดอร์แมนทั้ง 15 เวอร์ชันจากการโหวตของแฟนๆบนโลกอินเทอร์เน็ตว่าพวกเขาทั้ง 15 คนนี้เลยคือสไปเดอร์แมนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว โดยที่เนื้อหาภายในคลิปนี้ก็จะไม่ได้เรียงตามลำดับความแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากการที่ผมไปรวบรวมข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของต่างประเทศหลากหลายเว็บไซต์ จนสามารถสรุปออกมาได้เป็นสไปเดอร์แมนทั้ง 15 เวอร์ชันที่ท่านผู้ชมจะได้รู้จักกันภายในวันนี้ สไปเดอร์แมนในเวอร์ชันแรกเลยก็คือซิมบิโอสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนที่ถูกซิมบิโอหรือเวนอมเข้าควบคุมจนทำให้เขาได้รับศักยภาพทางร่างกายเพิ่มขึ้น จึงทำให้สไปเดอร์แมนในเวอร์ชันนี้มีความแข็งแกร่งมากกว่าสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันทั่วไป อีกทั้งซิมบิโอยังมอบความสามารถในการสร้างใยสังเคราะห์ขึ้นมาจากร่างกายของตน จึงทำให้สไปเดอร์แมนในเวอร์ชันนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพา web shooter ในการยิงใย แต่ความแข็งแกร่งนี้ก็แลกมากับสภาพอารมณ์ที่แปรปรวนและความก้าวร้าวที่เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังมีการเพิ่มจุดอ่อนที่เป็นของเผ่าพันธุ์ซิมบิโอตอย่างคลื่นเสียงและความร้อนอีกด้วย 2. Spider Cyborg จากจักรวาล Earth 2818 เป็นจักรวาลในโลกอนาคตที่ปีเตอร์ได้ทำการผสมผสานร่างกายของตัวเองเข้ากับเทคโนโลยีไซเบอร์เนติก จึงทำให้เขามีรูปร่างกายเป็นครึ่งคนครึ่งไซบอร์ก ซึ่งนอกจากความสามารถพื้นฐานของสไปเดอร์แมนที่เขามีติดตัวอยู่แล้ว การที่ร่างกายของเขาได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นไซบอร์กมันก็ได้ส่งผลให้เขามีพละกำลังแขนขาที่มากขึ้น มีร่างกายที่ทนทาน มีดวงตาที่สามารถตรวจจับความร้อน และได้มีการติดตั้งอาวุธหนักอย่าง Sonic Cannon ไว้ที่แขนขวาของตัวเขาเพื่อใช้ในการโจมตี ในรูปแบบของการใช้คลื่นความถี่สูง โดยในเหตุการณ์ Spider-Verse ครั้งแรกตัวละครตัวนี้ได้เข้าร่วมทีมกับ Superior Spider-Man ของ Doc Ock 3. Six Arm Spider-Man มีอยู่ช่วงหนึ่งใน comic ที่ปีเตอร์ต้องการจะเลิกเป็นสไปเดอร์แมน เขาจึงได้ทำการสร้างยาขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อเป็นการลบล้างพลังแมงมุม แต่แทนที่ยาดังกล่าวจะทำการสลายความสามารถของตัวเขา มันกลับกลายยิ่งเป็นการกระตุ้นความสามารถแมงมุมจนทำให้เขามีแขนงอกขึ้นมาอีก4ข้าง ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากลิซาร์ดในการผลิตเซรุ่มขึ้นมาจากเลือดของมอร์เบียส มันจึงทำให้แขนทั้ง4ข้างที่งอกขึ้นมาเพิ่มของปีเตอร์นั้นหายไป แต่ทว่าณจักรวาลคู่ขนาน Earth 2100 ปีเตอร์ปาร์เกอร์ในจักรวาลแห่งนั้นก็เลือกที่จะเก็บแขนทั้ง 4 ข้างนั้นไว้ เนื่องจากที่ว่าพอสไปเดอร์แมนมีแขนทั้งหมด 6 ข้าง มันก็ส่งผลให้เขามีพละกำลังมากขึ้น และมีความรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวจากจำนวนแขนที่เพิ่มขึ้นมา แม้ว่าการมีแขนถึง 6 ข้างมันอาจจะดูเตะตา แต่เพราะการมีแขนถึง 6 ข้างแบบนี้จึงทำให้สไปเดอร์แมนในเวอร์ชันนี้มีความคล่องแคล่วมากกว่าสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันอื่น จนถูกเชิญชวนให้เข้าร่วมทีมสไปเดอร์แมนของด็อกออกในเหตุการณ์ Spider-Verse 4. เพนนีปาร์เกอร์จากจักรวาล Earth 14512 พลังของเพนนีปาร์เกอร์เรียกได้ว่ามีความแตกต่างกับผู้ใช้พลังแมงมุมคนอื่นโดยสิ้นเชิง เนื่องจากที่ว่าผู้ใช้พลังแมงมุมคนอื่นเมื่อถูกแมงมุมกัดเขาก็จะได้รับความสามารถจากแมงมุมตัวนั้นมา แต่สำหรับตัวเพนนีแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าการที่เธอถูกแมงมุมกัมมันตภาพรังสีกัดมันก็ไม่ได้มอบความสามารถแมงมุมให้กับตัวเธอ แต่มันก็ส่งผลให้จิตของเพนนีนั้นเชื่อมเข้ากับหุ่นยนต์ SPDR เนื่องจากที่ว่าแมงมุมที่กัดเธอตัวนั้นมันก็เป็นแมงมุมที่ใช้ในการควบคุมหุ่น SPDR และเมื่อจิตของเธอเชื่อมโยงกับแมงมุมที่ควบคุมหุ่นแล้วมันจึงทำให้เธอนั้นสามารถควบคุม SPDR ไปได้โดยปริยาย ซึ่งแน่นอนครับว่าความเก่งกาจของ Spider-Man ในเวอร์ชันนี้ก็อยู่ที่ตัวหุ่น SPDR เพราะว่ามันคือหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงข้อมูลมาจากผู้ใช้พลังแมงมุม จึงทำให้หุ่นนี้มีสมรรถภาพทางร่างกายเหนือมนุษย์ทุกด้าน มีการติดตั้งเครื่องยิง web shooter รวมไปถึงระบบ support ต่างๆที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ส่วนตัวเพนนีถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้มีพลังแมงมุมเหมือนกับสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันอื่น แต่สิ่งที่เธอมีดีกว่าคนอื่นเลยก็คือความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี ดังนั้นแล้วเมื่อนำเอาสมรรถภาพของหุ่น SPDR มาผนวกเข้ากับมันสมองของเพนนี มันจึงทำให้ทั้งสองเป็นคู่หูพลังแมงมุมที่ยากจะต่อกร 5. Spider-Punk จากจักรวาล Earth 138 โฮบาร์ตบราวน์เขาเป็นสไปเดอร์แมนผิวสีในจักรวาลที่นอร์แมนออสบอร์นนั้นได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีและใช้ความเผด็จการ จนทำให้สไปเดอร์พังต้องลุกฮือขึ้นมาเพื่อต่อกร ในส่วนของความสามารถของสไปเดอร์พังก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับสไปเดอร์แมนคนอื่น เพราะว่าเขาก็มีความสามารถเหมือนกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ในจักรวาลหลักทุกอย่างแต่ถ้าเกิดจะมีจุดแตกต่างเลยก็คือสไปเดอร์พังของเรามีความสามารถเกี่ยวกับดนตรี จึงทำให้ในจักรวาลของเขาเขาสามารถชักจูงผู้คนได้ผ่านทางเสียงดนตรี และเป็นสไปเดอร์แมนที่มีแฟนคลับเป็นแฟนเพลงด้วย แต่ถึงแบบนั้นเขาก็เป็นตัวละครที่มีความเด็ดขาดมากกว่าสไปเดอร์แมนในเวอร์ชั่นของจักรวาลหลัก เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาที่เขาจำเป็นต้องฆ่าเขาก็จะฆ่า ถึงแม้ว่าความสามารถของสไปเดอร์แมนคนนี้อาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรเมื่อเทียบกับตัวละครที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆโหวตว่าเขาคือสไปเดอร์แมนที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยก็คือ ทักษะการเอาตัวรอดและความคล่องตัวของตัวละครตัวนี้ ที่การตัดสินใจของเขามันก็ช่วยให้เขามีชีวิตรอดมาจากทั้งสองเหตุการณ์อย่าง Spider-Verse และ Spider-Geddon เหตุการณ์ที่ผู้ใช้พลังแมงมุมถูกล่าโดยกลุ่ม Inheritor 6 Spinneret Mary Jane Watson จากจักรวาล Earth 18119 ในจักรวาลแห่งนี้แมรี่เจนวัตสันของเราต้องการจะช่วยเหลือปีเตอร์ในการเป็นสไปเดอร์แมน ปีเตอร์จึงได้ทำการสร้างชุดพิเศษที่มีชื่อว่า Spinneret ขึ้นมา โดยมันมีความสามารถพิเศษเลยก็คือการดูดซับพลังแมงมุมของปีเตอร์มาใช้กับชุด ซึ่งมันก็จะส่งผลให้แมรี่เจนที่ได้สวมใส่ชุดนี้ก็จะมีความสามารถเหมือนกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ และเพราะความสามารถในการดูดซับแบบนี้จึงทำให้ชุดนี้นั้นมันดันไปดูดซับพลังของเวนอม มันจึงทำให้สปินเนเรตนั้นยิ่งทวีคูณความแข็งแกร่งมาจากพลังของซิมบิโอต ในช่วงแรกเธอก็ไม่สามารถควบคุมซิมบิโอตจนทำให้มันสามารถควบคุมร่างกายเธอได้ แต่ทว่าในตอนท้ายจิตใจของแมรี่เจนก็แข็งแกร่งกว่าการยั่วยุของซิมบิโอตจนทำให้ในตอนท้ายที่สุดแล้ว ตัวเธอก็สามารถกลับมาควบคุมตัวเองได้สำเร็จ จึงทำให้แมรี่เจนของจักรวาลแห่งนี้เป็นผู้ใช้พลังแมงมุมไม่กี่คนที่มีการเสริมพลังด้วยการใช้ซิมไบโอตเวนอม ในขณะที่เธอยังสามารถควบคุมตัวเองและไม่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวน แตกต่างกับผู้ใช้พลังแมงมุมคนอื่นที่จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ 7 Pattern Planner จากจักรวาล Earth 51412 ส่วนมากเมื่อผู้ใช้พลังแมงมุมถูกแมงมุมกัดนะครับ เขาก็จะได้รับความสามารถมาจากแมงมุมตัวนั้น แต่ทว่าในจักรวาลแห่งนี้ Pattern Planner ตัวเขาที่ถูกแมงมุมอาบรังสีกัดมันก็ไม่ได้มอบมาเพียงแค่ความสามารถ แต่มันเล่นเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเขาให้กลายเป็นปีศาจแมงมุมเลย การที่ร่างกายของเขานั้นได้เปลี่ยนกลายเป็นแมงมุมปีศาจแบบนี้ มันจึงทำให้เขามีความสามารถมากกว่าผู้ใช้พลังแมงมุมคนอื่นบางคน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องพละกำลังที่มีแขนถึง4ข้าง ดวงตาที่มีมากถึง8ดวง รวมไปถึงพิษที่ถูกอาบอยู่ที่เขี้ยว มันจึงทำให้ถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาอาจจะดูสยดสยอง แต่ความสามารถที่สไปเดอร์แมนคนนี้ได้รับมาก็มีมากกว่าคนอื่นด้วยเช่นกัน 8 Spider-Man UK Spider-Man จากจักรวาล Earth 833 ผู้มีความสามารถของ Spider-Man และกัปตันบริเทียน สำหรับความสามารถพิเศษของตัวละครตัวนี้เลยก็คือเขามีความสามารถในการกระโดดข้ามมิติสำหรับใช้ในการเดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนานต่างๆ เหตุนี้เองจึงทำให้เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญในเหตุการณ์ Spider-Verse แม้ว่าในตอนท้ายสุดแล้วในอีเวนต์ Spider-Geddon นะครับเขาจะถูกตัดบทไปก็ตาม 9 ทาคุยะ ยามาชิโร่หรือ Spider-Man โตเอะ Spider-Man แห่ง Earth 51778 Spider-Man สัญชาติญี่ปุ่นผู้มีความโดดเด่นเลยก็คือมีหุ่นรบที่มีชื่อว่าเลโอพาดอน เป็นอาวุธที่เมื่อเทียบกับผู้ใช้พลังแมงมุมคนอื่นแล้ว Spider-Man โตเอะนะครับจะมีความสามารถในการทำลายล้างมากกว่า Spider-Man คนอื่น เพราะว่าถึงแม้ว่า Spider-Man โตเอะจะมีความสามารถโดยทั่วไปของ Spider-Man หรืออาจจะมีความสามารถในการมองเห็นอนาคต แต่ทว่ามันก็ยังเทียบไม่ได้กับความโดดเด่นของหุ่นเลโอพาดอนที่หุ่นนี้จริงๆแล้วก็เป็นหุ่นที่มีความสามารถในการทำลายล้างสูง แต่ทว่าบทบาทที่เขาได้ปรากฏตัวขึ้นมาใน comic Spider-Verse นั้นกลับถูก nerf ลง ส่วนในเหตุการณ์ Spider-Geddon ก็ไม่ค่อยได้โชว์ความเทพอะไรมากนัก แม้ว่าบทจะไม่ส่งแต่ถ้าเกิดว่านับตามสเกลกันแล้วจริงๆ หุ่นเลโอพาดอนและท่าไม้ตายของเขาอย่างดาบซอสวีเกอร์ก็เป็นท่าโจมตีที่มีอานุภาพในการทำลายล้างสูงที่สุดในบรรดาผู้ใช้พลังแมงมุม 10 The Spider Spider-Man จากจักรวาล Earth 15 เขาเป็นหนึ่งในด้านชั่วร้ายของ Spider-Man ในจักรวาลพหูพจน์ เขาเป็นผู้ใช้พลังแมงมุมที่ชื่นชอบการฆ่า จนถูกตั้งข้อกล่าวหามากถึง 67 คดี ในจุดนี้ก็อาจจะเป็นผลมาจากที่เขายอมเป็นร่าง host ให้กับซิมบิโอตที่มันช่วยให้เขายิ่งทวีคูณความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง แต่มันก็แลกมากับการที่ซิมบิโอตยิ่งทวีคูณความกระหายเลือดของเขา และมันก็ค่อยๆทำให้เขาสูญเสียสภาพจิตใจของความเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ผู้แสนดี จนทำให้ในท้ายที่สุดแล้วตัวละครตัวนี้ก็มีความคล้ายคลึงกับคาเนจซิมบิโอตกระหายเลือดผู้ชื่นชอบการฆ่าฟัน และเพราะความบ้าคลั่งบวกกับพลังแมงมุมที่ถูกเสริมด้วยซิมบิโอตจึงทำให้เขาเป็นหนึ่งในสไปเดอร์แมนที่ยากต่อการคาดเดาในการรับมือ 11 Superior Spider-Man Spider-Man ที่เกิดมาจากการสลับร่างกันระหว่างปีเตอร์ปาร์เกอร์และด็อกเตอร์ออกเตเวียส เมื่อความสามารถทางกายภาพของ Spider-Man ผนวกเข้ากับมันสมองอันแสนชาญฉลาดของด็อกเตอร์ออกโตปัส มันจึงทำให้ Spider-Man ในเวอร์ชันนี้เป็น Spider-Man ที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เนื่องจากที่ว่าด็อกออกก็จะคอยสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการ support การปฏิบัติงานของตน เพราะว่าการที่เขาได้มาอยู่ในร่างนี้มันก็แลกมากับการเสียชีวิตของปีเตอร์ปาร์เกอร์ดร.ออกเตเวียสจึงมีความต้องการที่จะไถ่บาปในจุดนี้ด้วยการเป็นสไปเดอร์แมนที่ดีกว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ นอกจากอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่เขาได้สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้แล้ว อุดมการณ์ของ Superior Spider-Man ก็จะมีความเข้มงวดมากกว่าปีเตอร์ จึงทำให้ในบางครั้งเขาดูเป็นสไปเดอร์แมนที่มีความโหดเหี้ยม แต่เพราะความต้องการที่จะเป็นสไปเดอร์แมนที่เหนือกว่าสไปเดอร์แมนอย่างปีเตอร์ จึงทำให้ Superior Spider-Man เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสไปเดอร์แมนที่เกือบจะมีความ perfect ที่สุดแล้ว ทั้งทางด้านของอุปกรณ์และอุดมการณ์ 12 Spider-Man 2099 มิเกล โอฮาร่าจาก Earth 928 เขาเป็น Spider-Man ในยุคอนาคตที่ได้ทำการดัดแปลงพันธุกรรมของตัวเองจนทำให้มีพลังแมงมุม โดยนอกจากความสามารถพื้นฐานของผู้ใช้พลังแมงมุมแล้ว Spider-Man 2099 ก็มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นเทเลพาธีที่ช่วยให้เขาสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ผ่านทางโทรจิต การมีเขี้ยวและกรงเล็บอาบยาพิษที่เมื่อศัตรูโดนแล้วจะเกิดอาการอัมพาต สามารถยิงใยออกมาได้จากร่างกายของตัวเอง วิสัยทัศน์ที่สามารถมองเห็นได้ระยะไกล และมีความเร็วมากกว่าสไปเดอร์แมนคนอื่นถึงขั้นที่สามารถแยกร่างออกมาเป็นภาพลางๆ และเมื่อมันผนวกเข้ากับการที่เขาเกิดในยุคอนาคต จึงทำให้ชุดของเขาอุดมไปด้วยเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกมากมาย และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเดินทางข้ามเวลากลับมายังอดีต หากว่า Superior Spider-Man ต้องการจะเป็นสไปเดอร์แมนที่ดีกว่าสไปเดอร์แมนคนอื่น ผมก็มองว่าสไปเดอร์แมนมิเกลโอฮาร่านี่แหละครับก็คือนิยามของคำคำนั้น 13 Miles Morales Ultimate Spider-Man ตัวละครที่เรียกได้ว่าในปัจจุบันนี้แทบจะมากลายเป็นสไปเดอร์แมนคนหลักของจักรวาลหลักเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่านับตั้งแต่การปรากฏตัวของตัวละครตัวนี้ก็สามารถสร้างฐานแฟนคลับขึ้นมาได้เรื่อยๆ จึงทำให้ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาในอีเวนต์ใหญ่ๆที่ได้เกิดขึ้น ก็จะมี Spider-Man Miles Morales นะครับมาเป็นตัวละครหลักสำคัญ โดยในส่วนความสามารถของเขาก็เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นมากกว่าสไปเดอร์แมนคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่เขาสามารถพรางตัวให้กลมกลืนไปกับสภาพโดยรอบจนเหมือนเป็นการล่องหน ความสามารถสุดเท่อย่าง Venom Blast ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากร่างกายของตัวเอง ที่มันก็เปรียบเสมือนกับการปล่อยพิษของแมงมุม และนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นตัวละครที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของเขาณตอนนี้ไม่ว่าไมล์โมราเลสทำอะไรนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของในแต่ละอีเวนต์เลย 14 Ghost Spider Spider-Man จากจักรวาล Earth 11638 เป็นจักรวาลที่ลุงเบนไม่ได้ตายและช่วยฝึกสอนให้ปีเตอร์กลายเป็นสไปเดอร์แมนที่ดีขึ้น จนกลายเป็น Superhero ที่มีชื่อเสียงและกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานโดดเด่น ในเวลาต่อมาเขาก็ได้ทำการสร้างเครื่องย้ายข้ามมิติในการดึงเอาสไปเดอร์แมนจากจักรวาลอื่นๆมา เพื่อดูดซับพลังของสไปเดอร์แมนเหล่านั้นแล้วเพิ่มพลังให้กับตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ทำการดึงตัวสไปเดอร์แมนจากจักรวาล Earth 616 หรือจักรวาลหลักณตอนนั้น และก็ได้ทำการหลอกล่อให้สไปเดอร์แมนในจักรวาลหลักเชื่อใจตัวเขา และค่อยแทงข้างหลังพร้อมกับเปิดเผยแผนการร้ายที่เขาต้องการจะดูดซับพลังแมงมุม แต่ในตอนท้ายจากความโลภมากมันก็ได้ส่งผลให้เขาเสียชีวิตลง ส่งผลให้ดวงวิญญาณของเขาถูกส่งไปยังนรกเพื่อชดใช้กรรม จนในเวลาต่อมาเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจาก Inferno Hulk ที่ช่วยปลดปล่อยเขาออกจากการถูกจองจำในนรก และเพราะการสำนึกผิดจากบาปที่เขาได้ก่อขึ้นมามันจึงส่งผลให้เขานั้นได้หลอมรวมเข้ากับวิญญาณแห่งความแค้น และกลายเป็นตัวละคร Ghost Spider ผู้ที่มีความสามารถของ Spider-Man และ Ghost Rider และ 15 Cosmic Spider-Man Spider-Man ที่ได้รับพลังจักรวาลมาจากพลังงาน Enigma Force พลังงานที่จะเลือกผู้ใช้เองในตอนที่จักรวาลนั้นมีภัย ครั้งหนึ่งใน comic Enigma Force ก็ได้ทำการเลือกให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นผู้ครอบครองพลังระดับจักรวาล จึงทำให้เขากลายเป็นสไปเดอร์แมนที่มีพลังระดับ cosmic แต่หลังจากจบเหตุการณ์ในครั้งนั้น Enigma Force ก็ได้ทำการออกจากร่างของปีเตอร์ ส่งผลให้สไปเดอร์แมนกลับมากลายเป็นสไปเดอร์แมนในเวอร์ชั่นปกติ แต่ทว่าในจักรวาลคู่ขนานนะ Earth 13 มันก็เป็นจักรวาลที่ Enigma Force นั้นเลือกที่จะอยู่กับปีเตอร์ปาร์เกอร์และกลายเป็น Cosmic Spider ต่อไป และด้วยความที่ว่าเขาเป็นสไปเดอร์แมนที่มีสเกลพลังสูงสุดณตอนนั้น จึงทำให้ตัวละครตัวนี้ถูกชวนเข้ามาร่วมเหตุการณ์ Spider-Verse เพื่อจัดการกับ Inheritor ด้วยความที่ว่าในตอนนั้นเขาเป็นสไปเดอร์แมนคนเดียวที่มีพลังระดับ cosmic เขาจึงตัดสินใจที่จะใช้พลังของเขาในการปกป้องเหล่าผู้ใช้พลังแมงมุม แต่ทว่าด้วยความที่ว่าในตอนนั้นบทมันยังอวยฝั่ง Inheritor นะครับ จึงทำให้ Cosmic Spider ต้องสังเวยชีวิตตัวเอง จนถูกดูดกลืนพลังชีวิตและตายในที่สุด แต่ทว่าในเวลาต่อมาในเหตุการณ์ Spider-Geddon Enigma Force ก็ถือได้ว่าเป็นขุมพลังงานที่ใช้ในการพลิกเกมของเหล่าสไปเดอร์แมน และในตอนนั้นพลังจักรวาลก็เลือกที่จะมอบพลัง cosmic ให้กับไมล์โมราเลส จึงทำให้เขาเป็นสไปเดอร์แมนคนต่อจากปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่ได้รับพลังของ cosmic และใช้พลัง cosmic นั้นในการจัดการกับพวก Inheritor นอกเหนือจากสไปเดอร์แมนทั้ง 15 คนนี้ผมก็ยังมีสไปเดอร์แมนอีก 4 คนนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นกรณีพิเศษละกัน คนแรกเลยก็คืออารักไนท์จากอีเวนต์ Infinity War ซึ่งในความเป็นจริงนี้ปีเตอร์ได้รับพลังแมงมุมมาจากเทพแมงมุมโบราณจนทำให้เขานั้นกลายเป็นสไปเดอร์แมนโดยที่ตัวละครตัวนี้เป็นการรวมร่างกันระหว่างมูนไนท์และสไปเดอร์แมน คนที่ 2 เลยก็คือสไปเดอร์บอยร่างรวมกันระหว่างสไปเดอร์แมนและซูเปอร์บอย และ 2 คนสุดท้ายเลยก็คือตัวละครที่เป็นเทพของพลังแมงมุม อย่างควาคูอานันซีจากจักรวาล 7082 เขาเป็นเทพเจ้าแมงมุมจากตำนานความเชื่อของชาวแอฟริกัน ส่วนอีกหนึ่งคนเลยก็คือไอเอเพกหนึ่งในเทพเจ้าที่ถูกบูชาโดยชาวอเมริกาใต้ ซึ่งในตอนแรกเขาก็มีรูปร่างเป็นครึ่งคนครึ่งแมงมุม แต่ภายหลังนอร์แมนออสบอนที่ต้องการจะก่อตั้งทีม Dark Avengers ก็ได้ทำการดัดแปลงพันธุกรรมของตัวละครตัวนี้ จนเทพเจ้าองค์นี้นั้นมีรูปร่างเปลี่ยนไปคล้ายคลึงกับสไปเดอร์แมนในชุดสีดำที่มี 6 แขน และนี่เลยก็คือ 15 บวก 4 สไปเดอร์แมนที่ชาวเน็ตโหวตว่าเป็นสไปเดอร์แมนที่แข็งแกร่งที่สุด จากหลากหลายเว็บไซต์บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับผม ซึ่งสำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลย จริงๆแล้วมันก็ยังมีสไปเดอร์แมนเก่งๆอีกมากมายนะครับในจักรวาลพหุพจน์ของ Marvel ที่ผมยังไม่ได้นำมาพูดภายในคลิปนี้ก็เป็นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมพยายามอิงมาจากข้อมูลจากหลากหลายเว็บไซต์ที่เขาได้โหวตกัน และในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอถามชาว Heroverse กันหน่อยดีกว่า และท่านผู้ชมนะครับมีสไปเดอร์แมนสุดแกร่งคนไหนอยู่ในดวงใจก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง Heroverse ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.